กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider แล้วค่ะ ในที่สุดเนี่ยก็สมการรอคอยของสาวกแคสซิโอเปีย ของเทพเจ้าแห่งโลกตะวันออกอย่างวงดงบังชิงกิกันแล้วค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมามีคอนเสิร์ตในประเทศไทยหลังจากห่างหายไปถึง หก ปีด้วยกัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ได้รวบรวมเส้นทางในวงการบันเทิงของพวกเขามาฝากกันค่ะ เพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับการไปคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ
ถ้าถามว่าบอยแบนด์เกาหลีวงไหนโด่งดังและเป็นที่รักของแฟนคลับมากที่สุด เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนคงยกตำแหน่งชนะเลิศให้กับทงบังชินกิบอยแบนด์ระดับตำนานวงนี้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ พวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งวงการเคป๊อปและเพลงบอยแบนด์จากเกาหลีใต้วงแรกที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบที่โตเกียวโดม สถานที่จัดงานสุดอลังการของประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราขอพาแฟนๆทุกคน ย้อนกลับไปชมผลงานเพลงและความยิ่งใหญ่ของพวกเขากันค่ะ ทงบังชินกิเดบิวต์เป็นศิลปินเมื่อช่วงปลายปี สองพันสาม ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด ห้า คนคือ ยุนโฮ แจจุง ยูชอน จุนซู และชางมิน พร้อมกับซิงเกิลเปิดตัว Hug และ The Way You Are และปลายปีเดียวกันนี้เอง พวกเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก Cry Angel ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันค่ะ นอกจากนั้นในปี สองพันห้า อัลบั้มเต็มชุดที่ สอง Rising Sun ของพวกเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในปี สองพันหก อัลบั้มชุดที่ สาม โอชองบันฮับ ก็ฮอตฮิตตุ้มแตกไปทั่วเอเชีย และทำให้ทงบังชินกิก้าวขึ้นมาเป็นบอยแบนด์อันดับหนึ่งได้อย่างสมศักดิ์ศรีที่สุด และในช่วงปลายปีพวกเขาก็กวาดรางวัลศิลปินแห่งปีมาครองได้สำเร็จอีกด้วยค่ะ และพวกเขาก็มาตอกย้ำความสำเร็จกันด้วยอัลบั้มชุดที่สี่ Neurotic พร้อมกับกวาดคะแนนความนิยมและรางวัลผลงานเพลงตามมาอีกมากมาย และก็มีสายฟ้าฟาดลงมาที่กลางใจของแคสซิโอเปีย เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันเก้า สมาชิกของวงทงบาชินกิ ยื่นฟ้องต้นสังกัด และขอลาออกจากวงไป ทำให้กิจกรรมต่างๆของวงต้องหยุดชะงักไป เป็นเวลากว่า สอง ปี และในปี สองพันสิบเอ็ด ทงบางชินกิก็กลับมาออกอัลบั้มเพลงชุดใหม่อีกครั้งกับอัลบั้ม Keep Your Head Down สมาชิกทั้งสองคนยุนโฮและชางมิน ก็ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากแฟนเพลงเหมือนเดิมค่ะ และในปี สองพันสิบสอง อัลบั้มชุดที่ หก Catch Me ก็สามารถทำยอดขายได้อย่างมากมาย จากนั้นทงบาชินกิก็ฉลองครบรอบ สิบ ปีในช่วงปี สองพันสิบสาม ด้วยอัลบั้มชุดที่ เจ็ด Tense และอัลบั้มนี้ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สิบเอ็ด ปีที่แคสซิโอเปียทุกคนยังคงรัก และอยู่เคียงข้างพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยกระแสตอบรับที่ดีมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง ทัวร์คอนเสิร์ต รวมไปถึงผลงานด้านการแสดง ก็ทำให้ชื่อของโทบาชินกิ เป็นมากกว่าเทพเจ้าแห่งโลกตะวันออก โดยเฉพาะแคสซิโอเปียชาวไทยได้ร่วมเป็นหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของโทบาชินกิเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อย่างโทบาชินกิ The Third Asia Tour Concert Mirotic in Bangkok และในปีนี้ก็ถึงเวลาแล้ว หลังจากรอคอยกันมาอย่างยาวนานกว่า หก ปี ที่แคสซิโอเปียชาวไทยจะได้ร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ Red Ocean กันอีกครั้งในประเทศไทยค่ะ กับสุดยอดคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบ พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบันทึกประวัติศาสตร์ของโทบาชินกิ ในคอนเสิร์ตทงบาชินกิ Special Live Tour T Story in Bangkok ในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ณ Impact Arena เมืองทองธานี มาร่วมกันสร้างความทรงจำและภาพแห่งความประทับใจให้กับสองหนุ่มยุนโฮและชางมิน ในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันเยอะๆนะคะคุณผู้ชม
สิบเอ็ด ปีในวงการบันเทิงของพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวไปเชียร์พวกเขากันได้ค่ะ และวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของ True Insider แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง ประเด็นไหนร้อนเราจะเจาะลึก ข่าวไหนดังเราจะตามติดเรื่องไหนโดนเราจะขยาย ทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้จนคุณต้องหยุดและฟัง เพราะเราคือ True Insider ค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของตอนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ